1 นาทีกับกปถ.
ด้วยความห่วงใยผู้ใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกแนะนำ 5 จุดอันตรายที่ควรระวังสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
1. จุดอับสายตาบริเวณข้างรถยนต์ เพราะผู้ขับรถยนต์จะไม่สามารถมองเห็นได้จากกระจกมองข้าง 2. หลีกเลี่ยงการขับจี้ท้ายรถบรรทุก เพราะจะไม่สามารถมองเห็นรถหรือเหตุการณ์ข้างหน้าในระยะไกลได้ 3. เลี้ยวโค้งชิดขอบทางด้านซ้าย เพื่อป้องกันรถยนต์ที่ขับสวนทางที่อาจจะกินเลนเข้ามาหาได้ 4. เผื่อระยะแซง เมื่อแซงพ้นแล้วควรเว้นระยะห่างสักเล็กน้อยก่อนเข้าเลน 5. ไม่เลี้ยวออกจากซอยตัดหน้ารถกระชั้นชิด รวมไปถึงการเบี่ยงหลบสิ่งกีดขวาง ควรมองรถที่ขับตามหลังมาด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม